ครับผม วันนี้เราจะมาทำเหยื่อปลาไหลกันนะ <coughs> เปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนแนว เมื่อกี้ไปดูหมายดักหนูมาแล้ว น้ำ เขาปล่อยน้ำเข้าครับ เซ็งเป็ดครับผม อันนี้เป็นนี่นะครับ น้ำมันหอยครับ พริกนะ อันนี้ปลาที่ผมเหลือวันนั้นสี่ตัว สับได้ประมาณสัก 10 กว่าชิ้น เดี๋ยวเราจะเอาไป 10 กระบอก คนโบราณบอกผมว่าให้ใส่พริก มันจะเผ็ด มันจะเผ็ดแล้วมันจะทำเสียงเปาะปาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีได้ผลไหมนะครับผม เดือดแล้ว ไป เราใส่ปลาเลยครับ รอให้มันเดือดสักนิดนึงท่านผู้ชม มาต่อ คน แกงไงก็ไม่รู้เนาะท่านผู้ชมผม นั่นแหละ เดือดแล้ว เปื่อยแล้ว คิดใส่น้ำหน่อย ผม ให้เนื้อมันนี่พอนะครับ เดี๋ยวไปดักกัน นี่สูตรนี้ต้องลองครับผม ไม่มีใครลอง เราลองเองครับ <laughs> ครับผม สวัสดีพี่ๆ นะฮะ ทุกท่านยามเช้าครับ เรามาดูกันว่ามันจะมีปลาไหลเข้าให้เราไหม กับเหยื่อที่ทำสูตรนี้ อันนี้มันเป็นบ่อเก่าครับผม ท่านผู้ชมดูดิ น้ำมันเพิ่งขึ้นมาด้วย ตอนนั้นน้ำมันแห้งครับ ก่อนผมเคยมาดักกบไปเลย เห็นมีคนแทงแถวเนี้ยปลาไหลอะ มีคนขุดเหมือนหย่อนเบ็ดอะครับ แต่มันก็น่าจะมีตัวนะบ่อเก่า แต่น้ำมันเพิ่งขึ้นมาครับ น้ำใสมากเลย มันไม่ใช่น้ำแบบน้ำเก่าอะ น้ำใหม่มาเลยอะ เนี่ย ดูดิ ใสๆ แบบใสๆ เลย ไม่มีตัวหรือว่าไฟๆแบบนี้ <laughs> ดักมันส่งไปงั้นแหละครับ ไม่มีที่ดัก <laughs> ถ้ามีก็เท่อะโคตรฟุกอะครับ เฮ้ย อ้าว ท่านผู้ชมมีเฉยเลย เฮ้ย อ้าว กูตัวใหญ่ซะด้วยอะ เฮ้ย ผมคิดว่ามันไม่มีนะเนี่ย น้ำใสมากเลย ท่านผู้ชมดูเห็นปะ เห็นข้างล่างเนี่ยที่ตื้นอะ เอา เข้าเฉย หนึ่งตัวแรกมาแล้วนะ ใหญ่ด้วย <laughs> เอาวะ สูตรนี้ได้ผลเว้ย เขาบอกมานะ คนแก่ แล้วอันนี้เราล่ะ จะดีเรื่องไหม จะได้เรื่องไหม อุ้ย ตายจมน้ำ ตายแล้ว โถ่เอ้ย เนี่ยเข้าจริงๆ ตายเลย ตายเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห มันดันมาจมน้ำตายครับท่านผู้ชมเอ้ย ดูดิ อุ้ย ปลาไหลเยอะวะ ตัวนี้ เฮ้ย ดูปลาดิ ไข่ขาวเลย ตรงนี้มาเหลืองๆนะ โอ้ มันดิ้นกันจมน้ำตายเลย โอ้ สองตัว เข้าสองตัวเลยเว้ยท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเว้ย บนเนี่ย ตาย เออ ดูดิ ยืดเลย ยืดเลย นี่ เออ ได้ผลเว้ยท่านผู้ชม โอ้ เสียดายจัง โอ้ เข้าสองกระบอกเลย เอ้ย ปลาไหลเยอะนี่หว่า ไอ้ยะ ท่านผู้ชม เข้าสองกระบอกเลยอะ ลงสองกระบอก ดักไว้นี่เองนะเนี่ย ดักไว้เก้ากระบอกครับ เพราะว่าผมไม่มีเหยื่อหมดแล้ว ผมต้มปลาเลย นับไว้ต้องตัดไว้ต้อง 10 กว่าอัน ตัดแล้วก็ต้มมันเนาะท่านผู้ชม ตัดแล้วก็ต้ม กลายเป็นว่าไงแล้วท่านผู้ชม มันป่น มันได้แต่ส่วนหัวมา ก็เลยเอาเลย ก็ได้เก้าอันก็ยังดี เอ้ย เข้าท่า เข้าท่า ไม่ใช่เนี่ย ตายซะชิบ ไป ต่อครับ อีกบ่อ ครับ มาดูอีกสามกระบอก อันนี้จะหมายสวยๆหน่อย แต่ไม่รู้สวยจะมีตัวหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนี่ย สวยแบบเนี้ย ดูดิครับ จะมีตัวหรือเปล่า ลุ้นกัน ไม่มีตัวเลยครับท่านผู้ชม สวยสักว่า สวย สวยมากครับผม ตัวไม่มี น่าจะเป็นบ่อใหม่หรือเปล่า เฮ้ย มันมีตัวปะวะ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เถอะ ยา ไม่มีท่านผู้ชม โอ้ มันกลับหัวตายครับ เห็นหางเมื่อกี้แวบๆ เนี่ย เห็นหางครับผม หางมันเด้ๆ น่าจะใช่จริงด้วย กลับหัวตายครับท่านผู้ชม เอ้ย โอ้ เสียดาย กลับหัวตาย เนี่ย โอ้ เนี่ย เอ๊ะ ตายได้ไงวะ เอ๊ะ ตายครับท่านผู้ชม แข็งโป๊กเลย ยังดียังได้ครับ <laughs> ตายไม่เป็นไร แต่ก็ได้อยู่ <laughs> มันหมาน มันหมาน อันนี้ เฮ้ย สี่กระบอก ชม สี่กระบอก เข้าสามกระบอกแล้วอะเนี่ย ดูกระบอกครับ ว่ามีตัว ถ้ามีแสดงว่าสูตรนี้เด็ด เหยื่อสูตรเด็ดครับผม จะหล่นนะผม เฮ้ย ชันจัด บ่อขุดลงไปลึกครับ มันจะมีนะ หนักๆ หนักๆ คุณผู้ชม นี่ไง เออ กี่ตัวเนี่ย ตัวเดียวหรือสองตัว หนักๆ ครับผม เอา ทีเด็ดทิ้งเหยื่อ สองตัวแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย ดูดิ น่าจะสองตัวครับผม สองตัว นี่ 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 ดู ดู นี่ นี่ สองตัวครับ โอ้โห แจ๋ว ห้ากระบอกเข้าสี่ซะแล้ว นั่น นั่น นั่นดู <laughs> ไปครับต่อ แจ๋วเลย นี่ดู โอ้โห ทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ดครับผม ไปต่อครับ ครับต่อ ต่อ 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 หมายทุกหมาย เอ้ย หมานทุกหมาย หมายนั้นได้สาม หมายแรกได้สอง ลงสามเข้าสอง ลงสองเข้าสอง หมายนี้แหละครับ เอาเท่าไหร่ จะมีตัวเข้าไหม ลุ้นกัน <laughs> มันจะหวานเจี๊ยบหรือจะแห้ว หนักๆก็ใช่แหละ ว้าย ไม่เข้าครับผม ไม่มีเลย เคยได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะท่านผู้ชม ไม่มีเลย เบาหวิวเลยท่านผู้ชม ชักมา โอ้โห หมายนี้ไม่ดีเลย ฟาวเขาเปล่าหมายนี้ โอ้โห บางแก้วด้วยกู ชิบหายแล้ว พลาดแล้วครับผมท่านผู้ชม ตอนเย็นไม่มี อันนี้แม่งบางแก้วด้วย เวรเอ้ย ชิบหายแล้วกู ดักไกลด้วย ตอนเย็นไม่มีมาวะ โอ้ย บางแก้วด้วย อันนี้ ไม่ได้นี่ช้ำตายเลยนะเนี่ย โอ้ย หางโพ ตาย ท่านผู้ชม ตายอีกแล้ว อะไรวะ โอ้โห ใส่เยอะไปหรือไงวะ พริก <laughs> สูตรนี้ใส่พริกครับท่านผู้ชมผม <laughs> เอามาสิ มา มาสิโว้ย โอ้โห สูตรนี้ผมใส่พริกเนี่ย สูตรโบราณเลยครับผม นี่บางแก้วนั่งเลย ข้าวโพดเลย เอาท่านผู้ชม หมานครับ วันนี้หมาน หมาน เราเข้าทุกหมาย หมายเนี้ยเข้าตัวเดียวก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ถือว่าเข้าครับ ไม่มีตัวเว้ย นี่ ไปท่านผู้ชม ผมขออนุญาตกลับไปดูเทที่บ้านดีกว่าครับ เข้าห้ากระบอกครับผม เข้าสี่ ไป เทที่บ้านกันดีกว่าท่านผู้ชม ไป มาครับ ดูผลงานกันครับท่านผู้ชม ผลงานเรา นี่ครับ ตัวใหญ่ไหมดูกัน ตายเปล่าไม่รู้ ตายเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม วันนี้ ตายนะ ตายครับ หนึ่ง ตายดู โผล่มานี่ โอ้โห ตายอีกแล้ว ตายตัวใหญ่ด้วย โอ้โห เบ้อเร่อเลย ตาย อ่ะ อันนี้เป็นสองตัวครับ นะ นี่ครับ หนึ่งตัว สองตัว สวยสวย สวย ครับผม เอานี่ตัวใหญ่แต่ตาย <laughs> ดูดิ ตัวใหญ่ตายครับผม โอ้โห หลายโล หลายโล เป็นหรอวะเนี่ย อันนี้เป็นครับผม นี่ นี่ครับ บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย นี่ ผลงานเราครับ <laughs> หกกระบอกครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 โลกว่าแล้วครับผม ไป เดี๋ยวไปชั่งให้ดูครับผม ท่านผู้ชม ว่าได้เยอะไหม ไปครับ ผม นี่กิโลเรา มาดูผลงานเราวันนี้จะได้สัก 2 โลไหม นี่ครับ 2 โล 6 ครับผม 2 โล 6 ครับ นี่ 2 โล 6 ครับ ไซส์บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลยครับ 2 ตัวโล 2 ตัวโลนั่นเลยครับ โอ้โห แจ๋วเลย โอ้โห ตัวเริ่มๆ เลยอ่ะ ตัวใหญ่ๆ นั้นเลยครับ นี่ ของดีเราครับท่านผู้ชม นี่หัวปลา กลิ่นมาแล้ว เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ให้ก่อน ให้ยายเก็บไว้ก่อน นี่ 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 ผมเก็บประมาณนี้แหละ โอ้โถ นี่ครับผม นี่ ผมใช้อย่างนี้แหละผม ไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูสูตรเหยื่อที่เราใช้กันครับผม นี่ ใหญ่ทุกตัว อ่ะ สุดยอด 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 สุดยอดครับผม ไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ไอ้ต้นคลิปมีเหยื่อให้ดู เฮ้ย ทำเหยื่อไว้ต้นคลิปครับ หมานครับ สูตรนี้หมาน มาจากได้คนเฒ่าคนแก่มาครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ไป อย่างหมาน